สวัสดีค่ะพี่น้องคะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาในเช้ามื้อนี้กะวันที่ 5 แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ลอตเตอรี่กะกำลังทยอยออกจำหน่ายกันแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดยังบ่มีตัวเลขหรือยังบ่มีเลขในใจ กะมารับชมแนวทางกับช่องแม่เจสายจวดได้เนาะค่ะพี่น้องคะ แอดกะสินำมาแบ่งปันพี่น้องให้เบิ่งได้จวดจาดกันเนาะค่ะ มาเริ่มต้นที่ชุดแรกแหกหมานค่ะพี่น้องคะ 16 ตุลาคม 2565 เนาะค่ะ บ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้องคะ ทั้งหมดกะมี 8 คู่นำกันเนาะค่ะ 53 54 57 58 63 64 67 68 เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเล่นได้ทั้งบนและล่างเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปกลับนำเด้อค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางเลขประมูล อาจารย์หนุ่มขอนแก่นค่ะพี่น้องคะ 16 ตุลาคม 65 วิ่งบน 4 5 6 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางน้องถุงเงินค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้า 69 เนาะค่ะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้นำมาแบ่งปันเด้อค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 65 16 26 17 27 เนาะค่ะพี่น้องคะ บนและล่างไปกลับนำเด้อค่ะพี่น้อง ไปบ่กลับตับแตกเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางปู่58 ค่ะพี่น้อง 16 ตุลาคม 65 บน วิ่งที่ 9 และ 0 เนาะค่ะ เจาะ 05 07 90 เน้น 90 ค่ะพี่น้องคะ ล่างวิ่งที่ 9 และ 7 97 34 45 78 เน้น 97 ค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เจาะเข้าที่ 69 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางคู่โต๊ดบนค่ะพี่น้องคะ งวดก่อนกะเข้า 03 ค่ะ งวดที่ผ่านมากะเข้าที่ 69 ค่ะพี่น้องคะ 16 ตุลาคมปล่อยออกมาแล้วเนาะค่ะ มี 2 ใบเด้อค่ะพี่น้องคะ 24 25 40 และ 49 เนาะค่ะ ผู้ใดมักหลัก 4 ก็จัดหลัก 4 ค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดมัก 2 ก็จวดจาดที่หลัก 2 ค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางแอดต้องบ้านนาเนาะค่ะ 16 ตุลาคม 65 บนเด่นที่ 8 และ 5 เนาะค่ะ 681 614 647 658 เนาะค่ะ 18 86 41 16 74 46 85 และ 56 เนาะค่ะ บนและล่างเด้อค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางแอดมินเอกค่ะพี่น้อง 16 ตุลาคม 65 วิ่งที่ 2 20 25 27 28 14 18 3 ตัว 527 017 728 820 ค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทาง ใบส้มในตำนานค่ะพี่น้องคะ ในกลุ่มหวยไทยเลยยายแลค่ะ 16 ตุลาคม 65 เด่นที่ 7 และ 4 เนาะค่ะ 3 ตัว 147 814 648 187 746 381 351 และ 627 เนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นชุดตัด 2 ตัวของยายแลค่ะพี่น้อง 47 14 48 87 61 46 81 51 27 และ 38 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางอนาวินโลค่ะพี่น้องคะ เน้นล่างกันบน 56 76 57 เนาะค่ะ ทั้งหมดก็ 3 คู่นำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางรัฐบาลไทยของกุยเสาะกาวค่ะพี่น้อง 16 ตุลาคม 65 457 458 459 376 378 341 2 ตัวก็สิมี 57 58 59 76 78 41 ค่ะพี่น้อง ล่าง 91 92 และ 12 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของอาจารย์จอยคอกช้างค่ะพี่น้อง 16 ตุลาคม 65 951 729 378 848 51 29 78 และ 48 เนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทาง @วิค่ะพี่น้องคะ 16 ตุลาคม 65 เด่นบนที่ 6 รองที่ 9 และ 5 เนาะค่ะ คู่โต๊ดบน 63 68 95 และ 96 เนาะค่ะ เด่นที่ล่าง 3 รองที่ 0 และ 8 คู่ล่าง 30 38 36 และ 80 เนาะค่ะ ดับบนที่ 4 ค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางหวยดังวัดป่าเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะพี่น้องคะ งวดก่อนพุ้นเพิ่นเข้า 3 ตัวเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 65 เลขตารางก็สิมี 3 มี 9 มี 4 มี 7 มี 5 มี 1 เนาะค่ะ กะจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องคะ บนวิ่งที่ 9 เนาะค่ะ เพิ่นเจาะออกมาก็มีทั้งหมด 3 ตัว 4 หางเนาะค่ะ 2 ตัวและ 4 หางค่ะ มาเบิ่ง 3 ตัวก่อนเนาะค่ะ 597 593 595 594 ค่ะพี่น้องคะ ล่างวิ่งที่ 1 ค่ะพี่น้อง 13 15 17 และ 19 เนาะค่ะ มาปิดท้ายที่ใบแนวทางของแอดประเสริฐเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขออกวันเสาร์เพิ่นเจาะเข้าที่ 69 ค่ะพี่น้องคะ ก็มาเป็นตัวกลับเนาะค่ะ มาเบิ่งงวด 16 ตุลาคม 65 เนาะค่ะ เลขออกวันอาทิตย์เนาะค่ะ 93 84 73 52 45 และ 29 เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกแนวทาง ทุกสำนัก ทุกอาจารย์เนาะค่ะ กะเป็นการคาดเดาและเป็นการคำนวณตัวเลขเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ กะบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชม ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำๆ รวยๆ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ